สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มLanna เทพซ่า เสนองานวิชาLanna Art รหัสวิชา หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ค่ะ วันนี้พวกเรานะคะก็อยู่กันที่วัดพระสิงห์เราจะพาอาจารย์ไปชมวัดพระสิงห์ค่ะ
ประตูลายคำเทวดา สัตภัณฑ์ แทนสัญลักษณ์ของสัตว์บริพารทั้งเจ็ด แทนคำสอนของพระพุทธเจ้า จิตรกรรมฝาผนังในวิหารลายคำ วาดเรื่องสุพรรณหงส์ ได้รับอิทธิพลจากสมัยรัตนโกสินทร์ วาดภาพโดยหนานโพธา ไม่เป็นที่นิยมของช่างภาพและนักท่องเที่ยว
วัดพระสิงห์สร้างขึ้นในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ในสมัยพญาผายู กษัตริย์แห่งราชวงศ์เมงราย เดิมทีเดิมวัดพระสิงห์ถูกสร้างขึ้นเพื่อจัดเก็บพระอัฐิของบิดาพญาผายู ต่อมามีการอัญเชิญพระสิหิงค์ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่เป็นที่นับถือของชาวเชียงใหม่มาประดิษฐานไว้ณที่แห่งนี้ด้วย
วิหารหลวงสมัยครูบาเจ้าศรีวิชัย เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ศิลปะล้านนาและรัตนโกสินทร์ ปรากฏนารายณ์ทรงครุฑล้อมพฤกษาแทรกรูปเสือ และภายในวิหารประดิษฐานพระศรีสรรเพชญ์อีกด้วย ด้านหลังของวิหารหลวงเป็นที่ตั้งของอุโบสถวัด พระประธานจะตั้งอยู่ภายในกู่พระเจ้า สามารถนมัสการพระพุทธรูปได้ทั้งสองฝั่ง ซุ้มประตูทางเข้าอุโบสถปลายยอดคล้ายเขาพระสุเมรุมีเทวดาและสัตว์หิมพานต์ ปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์และกันไม่ให้สิ่งอัปมงคลเวียนเข้ามา เยื้องกับอุโบสถคือวิหารลายคำ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหกสิบเอ็ด วิหารทรงล้านนาแท้ๆ เช่นเดียวกับวัดต้นเกว๋น วิหารลายคำ ลายมงคลแบบจีน ความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ สภาวะสวรรค์ หอไตร ที่เก็บพระคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา เชื่อว่ามีอานิสงส์ช่วยค้ำจุนบวรพุทธศาสนา ห้าพันวัสสา ถวายบุญกุศลแด่ผู้ล่วงลับไปแล้ว เทวดาถือดอกไม้มงคลตามความเชื่ออยู่ล้อมรอบ และลายรูปปั้นสัตว์หม้อดินปูรณฆฏะ คล้ายเดียวกันกับวัดมหาโพธาราม กลุ่ม Lanna เทพซ่า ขอขอบพระคุณที่รับชมคลิปค่ะ